เหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าไปล่อซื้อยาบ้านะคะและทำให้ดาบตำรวจวุฒิพงษ์กลั่งกระโทกซึ่งปฏิบัติหน้าที่และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลค่ะดาบตำรวจวุฒิพงษ์เป็นผู้บังคับหมู่ตำรวจสืบสวนนครบาลหนึ่งและในวันนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จัดพิธีรดน้ำศพถึงแม้ว่าครอบครัวของดาบตำรวจวุฒิพงษ์จะต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปก็ให้สัญญากันว่าต่อจากนี้ไปจะดูแลกันเป็นอย่างดีรวมทั้งลูกก็ยังอยากที่จะเดินตามรอยเท้าพ่อทำหน้าที่ตำรวจต่อไปคุณอารยาโพจามีรายงานค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ แม่หนูคนเดียวหนูเลี้ยงได้ ถึงแม้ว่าใครจะไม่ให้อะไรเลย หนูสามารถเลี้ยงแม่หนูได้คนเดียว
เป็นถ้อยคำที่กลั่นออกมาจากจิตใจที่เข้มแข็งของลูกสาวดาบตำรวจวุฒิพงษ์กรังกระโทกผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งซึ่งเสียชีวิตจากการยิงต่อสู้กับคนร้ายขณะเข้าล่อซื้อยาบ้าเมื่อเย็นวันที่สามสิบตุลาคม พิธีรดน้ำศพดาบตำรวจวุฒิพงศ์ถูกจัดขึ้นที่วัดตรีทศเทพอย่างสมเกียรติโดยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานเข้าร่วมพิธี ภรรยาคู่ใจดาบวุฒิพงศ์ไม่คิดว่าคำบอกรักอันหวานซึ้งจากปากสามีจะเป็นคำว่ารักครั้งสุดท้าย
ก็ก่อนที่เขาจะเสียเนี่ย สองสามวันที่แล้วเขาก็พูดบอกแม่พ่อรักแม่นะ พ่อจะอยู่กับแม่อย่างนี้ตลอดไป พ่อมีแม่คนเดียว
เย็นของวันที่สามสิบตุลาคมตำรวจสืบสวนสอบสวนนครบาลหนึ่งนำกำลังเข้าซื้อยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทจากเอเย่นยาบ้ารายใหญ่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ริมถนนพหลโยธินตำบลคลองหลวงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีขณะกำลังล่อซื้อคนร้ายเกิดไหวตัวทันยิงต่อสู้จนทำให้ดาบตำรวจวุฒิพงศ์ซึ่งทำหน้าที่คุ้มกันสายลับล่อซื้อพร้อมเงินถูกยิงเข้าที่หน้าท้องบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่คืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตของดาบวุฒิพงศ์เอาไว้ได้
ผมถือว่าดาบวุฒิพงศ์ เสียสละ ในการทำงานเสียสละ เพื่อ เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นตำรวจ
หัวหน้าชุดสืบสวนพยายามเก็บน้ำตาและความรู้สึกก่อนจะสะกดคำพูดให้ออกมาเพราะยังจำเหตุการณ์ที่ดาบวุฒิพงศ์ถูกยิงและล้มไปต่อหน้าได้ดีเช่นเดียวกับมารดาและบิดาของดาบวุฒิพงศ์รับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปหลายครั้ง ร่างที่ไร้วิญญาณอยู่ภายใต้ธงชาติไทยถึงแม้ว่าจะนำมาซึ่งความสูญเสียแต่การปฏิบัติหน้าที่จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้แก่คนในครอบครัว ดาบวุฒิพงศ์คือพ่อผู้ที่เป็นทุกสิ่งในหัวใจและในสายตาพ่อทำหน้าที่เสียสละได้อย่างสมเกียรติและศักดิ์ศรีที่คนข้างหลังภูมิใจ อริยโพจาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน